เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะคะ ออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ดิฉันก็ให้แนวทางกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เรามาดู ผลของในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นห้าและรองแปดค่ะ หวยออกนะคะ แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเจ็ด นะคะ ข้างบนออก แปดแปดเจ็ด นะคะ ข้างล่างออก แปดแปด นะคะ ดิฉันให้เป็นระบบสี่ตัวนะคะ ผลข้างล่างจะเป็น แปดแปด ถ้าเป็นระบบหกตัว ผลข้างล่างจะเป็น แปดหนึ่ง นะคะ ยึดตามเว็บไซต์ที่เขาขายมากที่สุดนะคะ จะเป็นระบบ สี่ตัวนะคะ ยึดตามนั้นก็จะทำตามระบบสี่ตัวนะคะแต่บางครั้งก็จะไปเข้าแบบระบบหกตัวด้วยในงวดนี้ก็งวดที่ผ่านมานี้ก็คือก็เข้าระบบหกตัวด้วยนะคะ ก็เข้าลองแปดนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มาแปดเยอะมากเลยนะคะ ได้ชุดเด่นนะคะ แปดเจ็ด นะคะ ข้างบนค่ะ ในตารางสถิติก็มีแค่สองเลขนะคะ เลขหนึ่งไม่นับนะคะ เพราะเป็นระบบหกตัวนะคะ จึงไม่นับค่ะ ก็ กลับมาเดินต่อนะคะสำหรับหวยลาวนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะ ก็อย่าลืมค่ะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะ เพื่อไปทำบุญบ้างค่ะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองนะคะ ทำตามสะดวกเลยค่ะ แต่ก่อนจะทำบุญที่ไหนอย่าลืมนะคะว่าทำกับพระในบ้านท่านก่อนค่ะ บุพการีของท่านนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงๆดิฉันก็มีหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นบริการจากวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงนะคะ เป็นการโทรเข้าไปค่ะ ครั้งละ เก้า บาทและ สิบห้า บาทนะคะ เขาจากจากค่าโทรศัพท์ของเราค่ะ เป็นบริการโดยตรงของวัดนะคะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยลาวพัฒนาในงวดนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมีเลข เจ็ด ห้า แปด เก้า สอง หก ค่ะ เจ็ด ห้า แปด เก้า สอง หก นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ ของหวยลาวในงวดนี้นะคะ เด่นนะคะ ก็จะเป็นเลข เด่นแปดค่ะ และรองเก้านะคะ เด่นแปดและรองเก้านะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะ นำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะ นำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ แต่ก็ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการชมหวยไทยนะคะ ดิฉันก็จะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ไม่ได้ลงให้ที่ช่องนี้นะคะ สำหรับหวยลาวนั้นจะลงให้ที่ช่องเลขเด็ดคนวางเลขก็คือช่องนี้นะคะ ส่วนหวยไทยจะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel และหวยฮานอยก็จะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel เช่นเดียวกันนะคะ ช่องนี้จะลงแค่หวยลาว ช่องคนวางเลข Channel จะลงหวยไทยและหวยฮานอยสองหวยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการรับชมก็ไปชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ เป็นช่องหลักนะคะ หวยไทยนั้นจะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันนะคะ และหวยฮานอยนี้ลงให้กันเป็นประจำทุกวันค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่นห้าชุดค่ะ และอยู่ในชุดกันหนึ่งชุดนะคะ ห้าชุดก็จะมีชุด แปดสอง แปดหก แปดเก้า เก้าสอง เก้าหก ค่ะ ห้าชุดนะคะ แปดสอง แปดหก แปดเก้า เก้าสอง และเก้าหก นะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดกันค่ะ ในชุดกันก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดนะคะ ก่อนจะจบคลิปในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดสองหกค่ะ ชุดสองหกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ